โอเคไม่มีอะไรครับ ตอนนี้มันหกโอ้ยมันจะตีหนึ่งแล้ว วันนี้ไปช่วยรีฟาร์มน้องๆประมาณสามฟาร์ม สุดยอดขอบคุณมาก ทำให้ค้นพบว่า เออ เมื่อเขามาช่วยเราอะไรเสร็จนะ เราก็ไปช่วยเขา มันก็จะเกิดเนี่ย มันตามชื่อเลย Farm Together ไม่ใช่ฟาร์มตูเฮดคนเดียวเด้อนะ เราก็ไปช่วยกันนะ ไปรีฟาร์มไป ไปวางผังให้หมด ตอนนี้ที่ผมยืนเนี่ย ผมยืน เอ่อ กดเมาส์คลิกซ้ายค้างเพื่อขายปลา เพราะตอนนี้ปัญหาของฟาร์มผมมีอยู่อย่างเดียวคือ ผมขายปลาไม่ทัน นะฮะ เงินผมเนี่ยผมบอกแล้วนะ ว่ามันมีคนมีเยอะกว่าผม วันเนี้ยของผมเนี่ยหนึ่ง ล้าน หนึ่งพันสี่ร้อยล้านเนี่ย มันมีผมไปเจอมาแล้ว คนที่เขาสาม สามพันล้านนะ โอเค ไส้ในไม่ลงนะ เพราะฉะนั้น ทุกคนมีโอกาสทำได้หมดนะครับ ก็แค่จะสรุปให้ฟังว่า เวของผมนะ ถ้าใครที่คิดว่าต้องการให้ไปช่วยนะ ก็เข้ามาคุยที่ฟาร์ม ผมก็จะไปสอนลงปลาอย่างนี้แหละนะครับ อย่างไม่ได้ไม่ได้สองแปลงคุณได้เงินแน่ๆ ชั่วโมงหนึ่งประมาณ สองล้าน ถ้าคุณทำตามแผนผมนะ สองชั่วโมงคุณได้เงินทีละประมาณห้าล้านแน่ๆ เป็นอย่างน้อย แต่ความสวยงามไม่มีนะ แล้วคุณมีเงินเยอะพอแล้วคุณค่อยไปทำให้มันสวยแล้วกันนะครับ นะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้สูตรไม่ได้ทั้งนั้นนะ เงินผมณตอนนี้คือ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับ ใครสนใจอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ไม่กักอะไรทั้งนั้นเลย มาก็ส่วนใครที่อยากจะมาเก็บผลผลิตนะครับ มาทำ quest ทำอะไรก็มาได้เลย นะฮะ นี่วันนี้เขาเข้ามากันประมาณสิบคนทุกคนได้ quest เอ่อลูกบอลน่ะ อุปกรณ์กีฬา มาช่วยทำกันอยู่ที่เบอร์เจ็ดถึงสามสิบตีแปลงตรงเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยผมลงไอ้นี่ไว้ให้แล้วสปริงเกิลไว้ให้แล้วตอนนี้ทุกคนอิ่มหนำสำราญกลับไปหมดแล้วสิบคน ก็ได้ไป คนละพันห้าทะลุ ปลดล็อกชุดแปดชุดนะครับงั้นใครที่เวลาทำ quest ให้นึกถึง ฟาร์ม พี่โจได้เลยนะครับเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมไม่ไหวแล้วเสียงผมแหบแล้ว ขออนุญาตเป็นคลิปที่จะสั้นมากๆ เพราะว่าผมไปหลายแปลงมาก นะครับเข้ามาหลักการของการทำภารกิจนะง่ายๆสมมุติทุกคนเนี่ยอย่างลูกบอลเนี่ยเราเราปลูกได้คนละสองร้อยนะผมขอทิ้งทิ้งท้ายเพราะมันสั้นเกินไปเดี๋ยว YouTube มองว่าสแปม ก็ เนี่ยปลูกไปเลยคนหนึ่งสมมติปลูกได้สองร้อยเราก็ปลูกไปสองร้อยสมมติเข้ามาพร้อมกันห้าคนปลูกได้พันหนึ่งนะครับเราก็เวียนกัน ถ้าเก็บ คือเมื่อคุณปลูกไว้แล้วสองร้อยแล้วใครก็ช่างที่เป็นคนเก็บผลผลิตเนี่ยเขาก็จะได้ไป นะครับเพราะฉะนั้นปลูกเสร็จพรวนดินแล้วลงให้เพื่อนด้วยนะครับ สุดท้ายเมื่อเราไม่แย่งกันนะ คือไม่ไม่ได้ว่าแย่งนะหมายถึงว่าใครเก็บได้ก็เก็บไปก่อนบางคนเขาไม่ว่างกลับมาเก็บก็ช่างเขา แต่เราต้องปลูกทิ้งไว้ให้เขานะครับเขาจะได้กลับมาเก็บได้นะอันนี้เขาเก็บอิ่มหนำสำราญครบกันหมดแล้วก็เลยจบ จบภารกิจกันไปหมดแล้วนะครับใครไปย้อนดูสักสองสามคลิปก่อนหน้านี้จะเห็นเลยเข้ามาจน จนเครื่องผมรวนเลยอะจน จนจอผมแบบ ขยับไม่ได้เลยหมุนแล้วแบบภาพเบลอทุกอย่างเลยคือเข้ามากันเยอะมาก ก็มาได้ตลอดนะใครจะมาทำกลางค่ำกลางคืนก็มาผมเปิดเครื่องไว้ตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งถึงเช้าอะตามสบายเลย โอเคครับ จะมาเก็บดอกมงดอกไม้ก็เชิญนะตั้งแต่ ตั้งแต่ป้ายรถเมล์ยันถึงเบอร์สิบหกนี่เป็นดอกไม้หมดเลยนะครับ แล้วก็ เลเอ่อภารกิจก็มาทำที่เบอร์เจ็ดถึงสามสิบตรงนี้เข้ามามันจะเห็นเป็นเขียวๆอ่ะรู้เลย เห็นแน่ๆนะครับ แล้วก็ใครจะให้มาสอนทำไร่นาสวนผสมก็อยู่ด้านบนนะครับการใช้คนงานให้ถูกต้องนะครับให้ไม่หยุดยืนแม้แต่หนึ่งวินาทีก็เชิญมาการตีร่องตีร่องเพื่อให้คนงานหนึ่งคน ดูปลาได้เป็นหมื่นก็มาเดี๋ยวจะสอนหมดไม่เคยกักนะครับ โอเคผมไม่มีอะไรหรอกผมพูดซ้ำกับคลิปอื่นแหละผมแค่สรุปให้ฟังว่า มาเลย แล้วเวลาเราไปบางทีเรายกพวกกันไปรีฟาร์มไม่ต้องกลัวเลยนะรีฟาร์มปุ๊บพวกเราไปลงห้าหกคนเนี่ย คือประเด็นของการรีฟาร์มเนี่ยทุกอย่างได้คืนหมดเลยเสียอย่างเดียว คือเงินอะไรอะไรทุกอย่างบ้านก็ยังอยู่หมดเสียอย่างเดียวคือมันต้องสร้างใหม่มันเหนื่อยเพราะฉะนั้นจะรีฟาร์มเมื่อไหร่มาเรียกเพื่อนให้เพื่อนไปช่วยรี นะครับอย่าเดี่ยวเดี่ยวแล้วมันจะท้อ นะครับ ย้อนไปดูสักคลิปสองคลิปก่อนหน้านี้คุณจะเห็นเลยพอพวกเราไปช่วยกันลงแขก มันจะแป๊บเดียวเองคนนี้ตีร่องซ้ายคนนี้ตีร่องขวาคนนี้ตีร่องกลางคนนี้ปลูกข้าวคนนี้แป๊บเดียวคืนสภาพภายในครึ่งชั่วโมง นะฮะคุ้ม นะมีเพื่อนไว้ไม่ผิดหวังแต่ว่าที่สงสัยคือทำไม เอฟ ซี ผมมันมีแต่ผู้ชายวะไอ้น้องๆที่มาให้ผมช่วยไปทำแปลงทำนู่นทำนี่เนี่ย เอ็งสิบคนผู้ชายหมดเลย อู้ละงงเลยสาวๆไม่มีมาเลยพี่เจอไปช่วยทำแปลงหน่อยจะรีบไปเลยไม่มีเลยนะเนี่ยวันนี้ไปรีฟาร์มมาเนี่ย ห้าหกคนผู้ชายล้วนเลยหรือว่ากูดึงดูดเพศชายวะเนี่ย อ่ะโอเคครับแต่เพียงเท่านี้ผมหมดสภาพแล้ว สำหรับบางคนนอนเด็กไม่มีปัญหาแต่ผมเนี่ยไม่ได้ ผมเด็กอนามัย นะครับ เอ่อเข้ามาดูก็ฟาร์ม เอ่อใน YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยโจ แล้วก็เว้นวรรคเกมนะครับ พื้นขาวนะฮะแล้วใส่หมวกอัศวินสีดำใช่เลยของผมมันยังช่องเล็กๆมันบางทีมันหาไม่เจอนะต้องค่อยๆนี่ก็ฝากแชร์แชร์ฝากบอกบอกต่อๆกันไป นะครับส่วนจะเข้ามาฟาร์มนี้ก็กด โจเฉยๆค้นหาด้วยโจเฉยๆก็มาละค้นหาใน Steam นะโจเฉยๆนะ โอเค ไม่ไหวเสียงไม่ไหวแล้วขอบคุณมาก ราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่เป็นคลิปสั้นที่สุดเลยผมหมดสภาพแล้ว เงินล่าสุดตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับ เดี๋ยวดูตอนเช้ามันเท่าไหร่นะ